ครได้กินตัวไอ้เจบ้างครับ
เต่าเหยียบโลกอาจารย์รู้จักปะ
เป็นอะไรกับเบนซ์เนี่ยเองถามพี่สองสามรอบ
ผมได้กินแค่ผัดกะเพราเองอะ
อ้าวไปไหนเนี่ยเขาเขาจะกระทืบมึงเนี่ยกูถามมึงเป็นอะไรกับเบนซ์มึงไปบิดเขามาเนี่ยอยู่กับคนไหนก็มีปัญหาไม่ทั่วไปบำบัดดิปะ
หรอครับแถวแถวนี้มีคนอยากอัดเพลงกับผมอาจารย์
โอ้ไม่มีหรอกครับไม่มีหรอกครับค่าฟีดเท่าไหร่ครับเสียค่าฟีดไหมครับ
อ๋อ ฟรี
โอ้ ไม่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 ได้ไม่ทำครับไม่ได้ทำอะ ทำแล้วถึงล้านวิวไหมครับ
ถึงแน่นอนพี่สิบล้านชัวร์
ใช่เหรอไปอ่านที่ไหนอ่ะ
พัทยา ใช่
อืม เสียผมต้องเสียตังค์ด้วยไหมเนี่ย
ไม่เสียจ้าเสีย
เท่าไหร่ครับ พูดมึงพูดเหี้ยกูฟังไม่รู้เรื่องเนี่ย
จานแถวนี้มีมีงานให้ผมทำอาจารย์
มีครับเข้ามาเดินเล่นในเมืองวันละอ่าสี่ห้าชั่วโมงก็ได้ครับ ละห้าหกชั่วโมงก็พอแต่ต้องมาทุกวันนะ
จากที่บ้าน
มามาสักยี่สิบวันก็ได้อะเดือนหนึ่งมีมียี่สิบห้าเอ้ยมีสามสิบวันเอามาสักยี่สิบวันสิบแปดสิบเก้าวันพอเอ้ยมาประมาณนั้นแหละ ต่อเดือน
จานจานจะจานจ่ายกี่บาทจาน
แปดหมื่นครับ ให้สามหมื่นเดี๋ยวว่าเดี๋ยวพี่ควักเงินส่วนตัวให้เองอีกห้าหมื่นโอเคปะ
ผมจ่าย ได้ได้จานได้จาน
เออทางเซิร์ฟไหวแค่นั้นแหละ ถือว่าหนับหนุนเราไป เห็นพี่เห็นเองมีของเนี่ย มีแววมีแวว เองชื่ออะไรอ่ะ ใช่เจปะ
จานรู้ได้ไงเดี๋ยว
ลองมาเห็นใครในคนในโต๊ะนี้มันพูดกันไงเองชื่ออะไร
ผมยังไม่ ผมยังไม่เอ่ยชื่อเลยจานรู้ได้ไงเนี่ย
เห็นคนในโต๊ะมันพูดกัน
อ๋อจานเฮ้ย
ขอโทษครับ
เฮียเฮีย
เอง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 ขยับเอยเราขยับก็ไปก่อนได้ไหมเดี๋ยวพี่ขอคุยกับน้องๆในโต๊ะก่อน
เมียผมอ่ะเฮีย
มึงได้มึงได้กลิ่นตัวมันปะ ไม่ใช่ไม่ใช่พวกเราอยู่เหมือนเดิมไอ้ไอ้เจงไปเหยียบไปออกไปก่อนเดี๋ยวพี่ขอคุยกับคนในนี้ก่อน เอ้ยพวกพวกมึงได้กลิ่นตัวมันไหม
ได้กลิ่นเปรี้ยวๆอ่ะพี่
โอ้ยเฮียแม่งเหม็นชิบหายอยู่ข้างกูเนี่ย ไม่น้อง
ไม่มีอะไรครับจาน เมื่อกี้ผม อะไรติดคอ
ไม่สรุปเองจะทำไหมเนี่ย
ทำทำทำจานแล้วผมก็ทำงานเลยไหมเนี่ย
ได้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 เดี๋ยวไปเจอกันที่พัทยาเดี๋ยวบอกพี่ต๊อดเขาด้วย
ได้จาน จานจานอยากฟีดฟีดกับผมป่ะ
<laughs> แล้วเพลงเพลงของเองนี่ดังสุดกี่วิวเนี่ย
สิบสิบล้านจานสิบล้าน
โอ้สิบล้านเลยเหรอ
ใช่จาน
เป็นเองเป็นแรปเปอร์ดังที่สุดในไทยปะเนี่ย
ใช่ใช่ผมกำลังมาช่วงนี้ผมกำลังมา
กูรู้อะไรเฮีย หกเจ็ดแปดเก้าไอ้เฮียสิบไม่มี กูขอกูแดกมึงได้ไอ้เฮีย เจ็ดแยกหกเจ็ดแปดเก้า โอ้ยเฮียมึงยังมีหกสามอีกสัตว์เอ้ย ไอ้นี่เดี๋ยวผมไม่รู้ ฮัลโหลตรงนี้มีใครได้ใครได้กินตัวไอเจบ้างอะเมื่อกี้ ได้กินกันปะ ฮัลโหลน้องมีใครได้กินตัวมันปะ
ไม่ได้กินโรลออนเลยอ่ะได้กินได้กินเปรี้ยวฮึบเลย
โอ้ย
ได้กินได้กินสวนมะนาวอ่ะพี่
แม่งเดินผ่านมาเฮีย ต้องไม่ต้องไปหักหน้ามันนะเว้ยเมื่อกี้มันเดินมา ลืมเลยเฮียมาอีกอะ
เสร็จอย่างจานเสร็จอย่างเนี่ย
เออเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากัน เริ่มงานแต่พรุ่งนี้นะ
ได้จาน
นี่เอาเงินไปทำอะไรเนี่ยเดี๋ยวพี่ควักเอางี้เดี๋ยวระบบอ่ะ จ่ายให้เองสามหมื่นแล้วก็พี่ควักส่วนตัวให้เองอีกห้าหมื่น
ผมทำสามวันขอเบอร์ก่อนได้ไหมผมจะไปซื้อรถ
ได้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 จะเบิกก่อนก่อนเลยเหรอ
ใช่จะจะไปซื้อรถกับครีมอาบน้ำกับที่ดับกลิ่นเต่าเหยียบโลกอาจารย์รู้จักปะ ช่วง ไม่ค่อยได้อาบน้ำจารย์
อ๋อว่าอยู่ เออไอพี่แนะนำที่เฉยจะกดพี่นะไอโคโลนซื้อซื้อท้าบ้างนะน้อง เจอ
ได้
เจอกันมันแรกกลิ่นฮึบเลยอ่ะ
เว้ย ไอาจารย์พูดอย่างเงี้ย
ไม่พี่ไม่ได้ด่าไม่ได้ว่าเราเราแค่แบบว่าเออคนในโต๊ะเขาไม่กล้าพูดกัน ก็ถามเออคนที่อยู่แถวนี้เขาไม่กล้าพูดกัน
อาจารย์ได้ ผมขับรถไปซื้อก่อน
ได้ได้ได้ไปไก่เปียกก็ได้นะ น้องพี่อ่ะ
อยู่ตรงไหนอาจารย์
ข้างล่างข้างล่างเปียกอยู่ข้างล่างน้อง หามันเลย เขาอยู่ข้างล่าง เหี้ยแม่งตบมุกทันด้วยนะไอ้สัตว์ เฮ้ยแม่งกลิ่นแม่งเหม็นจริงนะเมื่อกี้มึงได้กลิ่นกันไหมน้อง โอ้ย กลิ่นตัวพอว่ากลิ่นปากพอเลย
โหลอาจารย์มีมีเบนซ์ให้ผมไปใช้ป่ะอาจารย์
โอ้ไอ ไม่มีว่ะน้องไม่มีไม่มีไม่มีเอ็งเป็นอะไรกับเบนซ์เนี่ยเอ็งถามพี่สองสามรอบแล้วเนี่ย
ผมอยากได้ผมอยากได้จริงอาจารย์ มีมีให้ผมป่ะเบนซ์อะ
หยุดแม่ง หยุดแม่งเรียกกูแต่จานเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยไม่ไม่มีว่ะน้อง
ช่วงนี้ ช่วงนี้ผมตก
เอ็งจะเอาไปทำอะไรอ่ะเอ็งจะเอาเบนซ์ไปทำอะไร
เอาถ่าย กับแอคสาวไปวันๆมีป่ะ
เอางี้ไอไอฟิวไอฟิวฟิว ไอฟิวไอไอฟิวผมม่วงอ่ะเสื้อดำอ่ะกางเกงอ่ะไอรองเท้าขาวไอฟิว ฟิว เอ็งขึ้นไปกับมันดิ พาไปถ่าย เอ็ม วี ด้วย
ครับพี่
เออเอ็งเอ็งไปกับมันดิ
ไปไหน ไปไหนเมียพี่
ไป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 
ขอขอกินสเต็กจานหนึ่งนะเพื่อน
เจ็ดแม่จะมายืมรถกูไม่ให้ยืมหรอกเฮียครับยังไม่เป็นเลย จะมายืมรถกู
ฮัลโหลครับคมคมฮาร์ดเสื้อผมเท่ปะ
เอ้ยคุ้นๆเนี่ย เท่ครับเท่เท่ครับ
จอครับจาน
ตัวเท่าไหร่ครับเนี่ยผมหา
สามแสนอ่ะ เมียผมเมา
ไม่มีครับไม่มีครับ
หนึ่งขออนุญาตอัพตอรี่ไข่ปลาแป๊บนึงนะ
อุ้ย เฮียสองล้านเลยเนี่ยลืมดู
แล้วก็เฮียกดมานะ
ขอโทษครับลืมดู ดูมันไว้เฮีย
โหลพี่ผมได้กินแค่ผัดกะเพราเองอ่ะ
อ้าวทำไมเป็นงั้นอ่ะ
สเต็กสเต็กอะสเต็กไว้ไหนไม่รู้อ่ะเดินเปลี่ยนเมนู งงงงแป๊บ
ใช่นะไม่ใช่นะจาน
อ้าว
ผมผมบอกให้สั่งแบบเต็มบบเลย
เอางี้
ไม่ใช่แบบบุฟเฟ่ต์
เดี๋ยวไปดูในคลิปใน YouTube นะมี ได้ถ่ายลงปะได้เอาลงปะเอาลงยัง
กำลังอัพกำลังอัพ
เดี๋ยวไปดูเลย เอ็งเอากล้องตัวไหนของพี่ไปถ่ายอ่ะ
ผมไม่ได้เอาไปนะ
ไม่มันกล้องของพี่มันมีตัวหลักหมื่นหลัก หลักแสนแล้วก็ไอตัวแบบสี่สามสามสี่แสนนะเอ็งเอาตัวไหนไปก็ได้ เอาตัวหลักหมื่นไปก็ได้นะน้อง
ไม่ได้เพื่อนต้องหลักแสนเพื่อนเราเราต้องลั่น
แต่ตอนนี้จานมีให้ผมหมื่น
ไอฟิวไอฟิวมันเอาตัวเอามันเอากล้องตัวไหนไปถ่ายมึงพูดมาดิ
พี่ ต้องต้องต้องหลักแสนแม่ไม่ชัด
โอ้โหเฮีย
จานมีให้ผมหมื่นไหมจานเดี๋ยวผมคืน
มึงจะไปทำอะไรอ่ะ
ไปอะยืมจ่ายนู่นจ่ายนี่จาน
มีคนมาบอกกูเนี่ยมึงไปด่าพ่อเขาเนี่ยเขาจะมายิงมึงหน้าบ้านเนี่ย
ไม่ใช่นะจาน อะไรผมไม่ใช่ คนเนี้ยแบบนั้น แล้วมัน เอ ไอ จานจานอย่ามั่ว
เขาจะมายิงมึงถึงหน้าบ้านเนี่ยเขามาคุยกับกูเนี่ย
ไม่ใช่นะ ที่ผมเป็นเมนจานผมก็ไม่ใช่นะ อันนั้นอันนั้นบอทบอท
บอทเหรอ
ใช่จาน
แม็กเล่นเกมไม่สนใจเลยค่ะ
โอ้โห
ฝากดุหน่อย
ไหนครับ แม็กเล่นเกมมึงสนใจผู้หญิงหน่อยไอ้เฮียผู้หญิงฝากบอกเนี่ย มึงสนใจเมียหน่อยดิเมียฝากบอกเนี่ยถ้าเขาไม่ดูแลพี่ดูแลหนูก็ได้นะนะนะจ๊ะ เอางี้มึงทำงานไปมึงเข้ามาทุกวันนะต้องมาเห็นให้กูเห็นทุกวันนะ แต่จะเบิกก่อนใช่ไหมสองหมื่นเลขอะไรโอนให้ก่อน
ได้ หนึ่งแปดสามศูนย์จาน
ไอ โบโบ ฝากโอนให้เขาหน่อยเดหนึ่งแปดสามศูนย์บัญชีพี่แม่งนี่หนึ่งแปดสามศูนย์ใช่ไหม สองหมื่นนะสองหมื่นก่อนเบิกเท่าไหร่ครับสองหมื่นใช่ไหม
ใช่ ได้ครับได้ ใช่ครับ
โอเค
แบงค์พันแบงค์นายนายฟรีกับเราแบบนายแบงค์พัน
แมงพัน เอ้ยมึงคิดค่าฟิกเขาด้วยเหรอ
ไม่คิดอาจารย์ไม่คิดฟรีฟรีฟรี
อืม
กำลังสร้างตัว
กูไม่กูไปดูเพลงมาไม่เห็นเพลงอันไหน ล้านวิวเลย ไม่มีเลย
อาจารย์พูดเงี้ย
ไหนมึงบอกเพลงมึงมา เนี่ยพอมึงของขึ้นเนี่ยมันก็โม้ไปเรื่อยอีกแล้วเนี่ย มึง
กำลังมาจากผมกำลังมาใน หมู่ขยะเอ้ยไม่ใช่
อะไรของมึงเนี่ยกูงงเนี่ยมึงมีเพลงถึงสิบล้านวิวจริงไหมเนี่ย
มีอาจารย์
แป๊บหนึ่งนะไอฟิวพิมพ์มาบอกว่า มึง มึงไปกินข้าวแล้วมึงมึงไปกินข้าว มึงไปยืมรถเขามาถ่าย เอ็ม วี ด้วยเหรอไปดูดบุหรี่ในรถเขาด้วยเหรอ
ไม่ได้ยืมนะแล้วรถเพื่อนผม
ไม่ก็ไอฟิวมันบอกเนี่ยมีคลิป
ทำไมอาจารย์พูดเงี้ย
ก็ไม่รู้อ่ะก็มันบอกมันมีคลิปอ่ะ
ใช่นะมันมั่วข่าวเฟก
มีจริงมีจริงกินติดเลยกินติดเลย
อ่ะ แล้วแล้วมันแล้วไปยืมรถเขาแล้วผู้หญิงเขาว่าไหมน่ะ
มันบอกว่ามันบอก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 ไม่ใช่รถกู
น้ำก็อาบไม่สะอาดได้ไงอาจารย์
โอ้โหมึงพูดแบบนั้นได้ยังไงวะ มันพูดอย่างนั้นเหรอฟิว
น้ำก็อาบ
ใช่พี่
โอ้โหไอ้เฮียแล้วเขาเดี๋ยวเขาโพสต์ประจานอีกนะกูบอกก่อนนะ มึงนี่ทำตัวอยู่กับใครไม่ได้จริงๆนะ ไปมึงไม่ต้องงั้นกูกูยังไม่ได้มึงรับเข้าครอบครัวนะ
ผม อ้าว ทำไมอาจารย์
มึงต้องพิสูจน์ตัวก่อนอันเนี้ยมึงมึงไม่ผ่านเว้ยมึงสร้างแต่ปัญหาเขาจะมากระทืบมึงหน้าบ้านอะไรหลายอย่างเลยเนี่ย
อะไรผมมีพี่คิงเลย พี่คิงพี่คิงปกป้องเลย
เฮ้ยกด ขอสี่เลยก็ได้น้องไม่ได้ดูไพ่ขอสี่เลยได้ไม่ได้ดูไพ่มันกดเลย เนี่ยมึงสร้างแต่ปัญหากูจะเอามึงออกจากครอบครอบครัวแก๊งแล้วเนี่ย มีแต่ปัญหา
ผมอาจารย์ดังนะเนี่ย
กู ไม่กูกูจะไม่ให้มึงทำงานแล้วมึงจะไปอยู่ไหนก็ไปเลย เฮียมึงทั้งแบบชักหน้ากล้องกับอะไรมึงเสียหมดเลยเฮีย ไปไกลกูดิไป
ผมจะเป็นโลจารย์
เฮียมึงไปอยู่กับใครมึงอยู่ได้ไม่นานหรอกบอกให้นะถ้าทำตัวอย่างเงี้ยเฮียมางอแงเอาเบนซ์เนี่ยไปดิไป
ก็ผมได้เป็นอีกผมจะเอาไปขับแอคสาม
โอ้โดนอีกอะ
โหลเธอโหลเธอ
ไม่มึงอยู่กับใครไม่นานหรอกมึงออกจากบ้านกูไปเลยนะไปไปไป
โหล
นะ
ว่าเราหล่อว่ะ
มึงโหโดน
อืมไม่เห็นรอเลย
อ้าว ทำไมพูดเงี้ย
ไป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 มึงออกจากบ้านกูไปด้วยด้วยนะ
เอาจารย์พูดงี้ได้ไงอาจารย์
มาก็อยู่นี่มีแต่ปัญหาไอ้เหี้ย มึงเรียกใครจานกูไม่ได้ชื่อจาน
จานหลังโต๊ะกับผมวันหนึ่งหนึ่งอะ
อ๋ออ๋อ พอไม่ได้อยู่บ้านแล้วปากเก่งเฮ้ยมึงจัดจัดมันดิ ตรงนี้ใครจัดมันได้กูให้แสนหนึ่งอะ
หนึ่งหนึ่งผมได้ทุกคนอะ
พูดจริงนะพูดจริงนะ
อ่าจริงเนี่ยเนี่ยเอาเอามันดิเฮียเจน่ะ
หมัดหมัดสดผมได้ทุกคนอาจารย์
มึงเอามันดิ มึงเอามาเลยมึงเอามาดิมึงเอามาเลยมึง
เออ
เร็วๆดิ ใครกูให้ทั้งสองแสนด้วยสองแสนด้วย โมอยู่นั่นแหละ นี่ไงโดนส้นตีนเลย นี่ไงเอาดิมันจะตายแล้วเนี่ย
โทษพี่โทษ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 
อ๋อสองแสนนะ
เอาเว้ยเจไอ้หารสองหารสองเจเพื่อนเจเพื่อน
เอาได้ได้ได้ใครอ่านสองบ้าได้บ้าได้
เฮียเฮียจอร์จเฮียจอร์จทำไมเนี่ยเฮียจอร์จ
แม่งเมาแล้วแม่ง นี่มีปัญหาตลอดเลยนั่นแหละ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นครับพี่พี่ใจเย็นครับ
โอเคเอามาเข้าโรงพยาบาลด้วยนะ ไอ้ที่นี่แม่งอยู่แม่งชอบสร้างแต่ปัญหาให้คนอื่นไอ้เหี้ย
เฮียจอร์จทำไมเนี่ย
ใจเย็นครับใจเย็น
บ้านมันอยู่ที่จังหวัดอะไรวะ ใครรู้ป่ะ
วันนี้เฮียจอร์จมาเล่นเกมเนี่ย
ดอนดอนพี่ดอนดอน
อุดรครับอุดรครับ
อ๋ออยู่อุดรเหรอ ไอ้เหี้ยเอามันไปบำบัดเลยนะเหี้ย
มันอยู่พม่าป่ะพี่
เหี้ยมาโมให้พวกมึงได้ยินได้ยินมันโมป่ะแม่งมามาของเบิกเงินกูก่อนไอ้เหี้ยงานยังทำไม่ครบเลย
จริงพี่
ไอ้เหี้ยกูรั่วเลยเหี้ยงานยังทำไม่ครบเลยเหี้ยมาของเงิน
หิวเงินจัดอะ
เฮ้ยเมื่อกี้มันมาเก็บมันขอค่าฟีดใครบ้างอ่ะใครโอนค่าฟีดให้มันไปบ้างอ่ะเมื่อกี้ ใครมีสลิปบ้างเนี่ยไอ้เหี้ยมึงแฉแม่งเลยนะไอ้สัตว์ ขอฟีดเป็นทั่วเลยเหี้ยเดินหาขอฟีดอยู่นั่นแหละ เหี้ยหาขอฟีดเขาไปทั่ว เหี้ยเมื่อกี้ไอ้ไอ้ไอ้ฟิลมันมันบอกว่าไงนะเมื่อกี้มึงมึงเล่าดิเมื่อกี้อะ
โอ้มันจะมันจะพาผมไปกินเอฟไอเนี่ยแต่มันให้ผมกินกับกะเพราไข่ดาวงงเลย
โอ้ยเหี้ย แล้วมันทำอะไรอีกอะ
มันมันมันไปดูดบุหรี่แต่รถเขาด้วย
อุ้ย
พี่จอร์จพี่พี่จอร์จ
จากรั่วจาน คุณงี้ได้ไง
แล้วไงต่อไอ้ฟิลมึงเล่าต่อให้ครบดิ
อันนี้
แล้วทำอะไรอีก
พี่พี่แล้วแก้วพี่ไปไหนแก้วพี่อ่ะ
คอสเพลย์เหรอ
แก้วกูหายเนี่ย
ผมเห็นแบบแป๊บๆแหละไม่รู้อยู่ไหน
ไอ้ฟิลมึงเห็นแก้วกูปะ
เห็นเห็นแป๊บนึงอ่ะหายไปไหนไม่รู้แล้ว
อยู่ที่อุดรมาครับพี่
โอ้ยเฮียมึงนี่แม่งขโมยทุกอย่างเลยนี่หว่า
น่าจะรถเป็นเก่าๆนะพี่
โอ้ยสัตว์ มึงเป็นเฮียอะไรกับรถเบนซ์เนี่ยแม่งจะมายืมเบนซ์กูไปขับดิ ไอสัตว์แต่กูไม่มี มีแค่ใน FiveM อะ แม่งไม่ขับดินี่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 น้องชายกูมาพอดีเลยน้องน้องน้องมาเล่าวีรกรรมดิเนี่ยพี่กระทืบมันแล้วเนี่ย
อะไร อะไรพี่
เนี่ยไอเจเนี่ยมันนอนตายอยู่เนี่ย
อ๋อวีรกรรมเหรอ โอ้
เออ
วันวันนั้นอุตส่าห์ให้ยืมรถเบนซ์ผมไปส่งที่รังสิตแม่งเสือกเอาตีนขึ้นบนเบาะรถผมอะ
โอ้โห
โคตรเหี้ยแล้วคาบ
ปีละ
เย้
คาบขี้ตีนติดเบาะอะผมอะ
ตกกระตกกระปกอะ
ทุเรศไอ้เหี้ยมึงทำได้ยังไงอ่ะ
กิน
อะไรผมล้างตีนอาจารย์
ลูกอมทิ้งมวยมัวซัวตามรถผมอะพี่ถึงบ้านผมต้องมานั่งเก็บอะ
โอ้โห โอ้โห
โอ้
วันนั้นไปเที่ยวผมขับรถสิบห้าทีผมก็ถึงบ้านแล้วผมต้องไปลำบากส่งขับไปตั้งชั่วโมงหนึ่งอะพี่ขับไปกลับอะ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว คุณรั่วคุณรั่ว
โอ้โห
แก้วอยู่ไหนอะแก้วอยู่นั่นไงพี่
เออสองอันอะสองอันเลยนะสองอันเลยนะไม่ใช่อันเดียวนะ
<laughs> ต้อง ที่ผมส่งให้พี่ดูอะหลักฐานชัดเจนแก้ว
เออ
เสียใจ
แก้วใครว่า
หาหาวัดไม้ร้านหาวัดไม้ร้าน
สองอันเลย ไอ้ชิ้นนี้แม่งแม่งเฮี้ยจริงนะไอ้สัตว์
คนไหนวัดไม้ล้านอะครับ
จริง
รอก่อน แล้วแล้วแล้วสรุปรถเองต้องไปทำไปทำบุญนั่นนะเพื่อเดี๋ยวเสนียดจะไรแม่งติดไอ้เหี้ย แล้วเองไม่ได้บอกมันใช่ป่ะวันนั้นอะ
บอกว่าอะไรพี่
ที่มันเอาตีนขึ้นรถอะ
วันนั้นผมมึนๆอยู่พี่
อ๋อแล้วสรุปวันนั้นที่มันบอกว่ามันพาไปดูคอนเสิร์ตเนี่ยมันพาแบบขึ้นเวที
ผมมานั่ง
จองโต๊ะวีให้สรุปได้ไหม
พาไปยืนก่อยครับพี่
อะไรนะ
พาไปยืนก่อยครับ
อ๋อ
ยืนยืนก่อยอ่ะเอาไม่มีให้นั่งเลยพี่ยืนเอออะ ไปหาเปิดร้านอื่นแทนอะ
อืม สรุปไปเกอร์แล้วเพื่อนแล้วเพื่อนเองไม่เองแล้วเพื่อนเองเขาไม่สงสัยหรอว่ามันโม้มันอะไรไหม
เรา โอ้ย ผมเหมือนแบบพาผมเหมือนผมพาเพื่อนไปเสียหน้าจัดอะผมก็เสียหน้าจัดเลยวันนั้นไอ้เหี้ยไม่
ก็คือให้เพื่อนนั่งโบ๊ะ
เออใช่พี่
แล้วข่าวอย่างนั่งเบนซ์อย่างนั่งอาสามห้า
เอาไงคือนั่งโบ๊ทฟรีด้วยพี่ไม่ได้จ่ายตังค์ด้วยผมก็บอกไอ้ตอม
ใช่หรอ
พี่ครับมันกด
ไปพา
มาแล้วไม่ต้องเผาศพไหมพี่
ยกเลิกยังไงอะพี่
โอ้โห
ไม่ใช่มันอะเนียนเนียนขึ้นรถผมมา
หาวัดโป๊กไม้สองเอ็มครับ
นั่งมากับผม
อ๋อ
โอ้พี่กดยกเลิกไงพี่
ไอ้เหี้ยหลอกนั่งสองคันผมเลยพี่
สองเอ็มครับ
ไอโจไง อ๋อไพ่อะไรเนี่ย <coughs> โอ้
เฮียหวังเฮียหวัง
มีโอกาสติดนะเฟี้ยวคายนะ
พี่หาวัดไม้หนึ่งแสน
น้องๆพี่ขอวัดเจ็ดเอ็มเลยได้ไหมพี่หมดปล่อยให้จะได้พี่ไปตามทางของพี่ ได้ไหมน้อง
วัดไม้หนึ่งแสนนะ
ได้ อยากให้ครับ
โอ้
มาผมแจกไพ่ให้เองพี่
โอเคน้องเรื่อง
ไพ่ดีไพ่ไพ่ดีแน่นอนพี่
คุณชื่อที่นี่กูมีสเลด
เปิดมาโควิดพี่
เฮียหวังเฮียหวัง
อะ
เฮียมีชิ้นส่วนลดขายไหม
ไม่มีเลยไม่ได้ไม่ได้เปิดเลย
โอโอเคเฮีย
สเลดเดี๋ยวเฮีย เลดติดคอ อยู่ไหมครับอยู่ไหม อ๋อใส่มาเลยก็ได้ครับ
พี่ตอนครับพี่
ครับน้อง
มีชิ้นส่วนลดขายไหมพี่
มีครับเอาอันไหนครับ
ครบเซ็ตเท่าไหร่อ่ะพี่
ผมเสร็จเดี๋ยวดูให้ โอ้โห สิบตัวเดียว สิบมา
แล้วผมเข้าเลยผมจะปรับปรุงตัวจะไปบำบัด
ไม่มึงเอาใบบำบัดคนบ้าให้กูดูก่อน
ได้
ติดเอนะติดเอนะ
เอากินไปเลย ไอ้เหี้ย กูมีก้าวยักษ์มาได้ยังไงเนี่ย
ขอบคุณครับ
โอ้ย
อะไรวะมึงออกทำเหี้ยอะไรในเอไหนเหี้ย มึงในตัวมงคลเลยมึงเอากูมดตัวเลยนะ
โอ้
เหี้ย มึงรู้ตัวมึงไหมเนี่ยมึงไปไหนเนี่ยเขาเขาจะกระทืบมึงไอ้เหี้ย
ไม่น่าเลยอ่ะ เออไปยืนใกล้ๆเขาดิ
ตัวประมงคลอีกควายมีสิบล้านหมดสิบล้านยืมเหี้ยอะไรหนาวะเบนซ์น่ะฮะไอ้สัตว์เป็นเหี้ยอะไรกับเบนซ์กูถามให้หน้าส้นตีนเป็นเหี้ยอะไรวะ
เออให้ตัวแย่เขาดิ
กูถามมึงเป็นเหี้ยอะไรกับเบนซ์ ไอ้เหี้ย
เออก็บอกไปเลยว่าจะไปแอคสาวไอเอ็มดีอ่ะพูดตรงๆไปเลย
กูเอามาสิบล้านแม่งหมดสิบล้านไอ้สัตว์ไปกระตีนกูดิไปไอ้เหี้ยมาทำงานแค่วันสองวันไอ้เหี้ยมาเบิกเงินก่อนสองหมื่น
ใจเย็นเฮียใจเย็นเฮีย
ไอ้ควยมันไม่ที่ไหนวะ
ผมขอเดือนสามหมื่นได้ ผมขอเดือนสามหมื่นได้ไหม แลกแลกกับเบนซ์คันหนึ่ง
ไปกระตีนนี่เหี้ย ว่าทื่อแม่งเหรอไอ้สัตว์ เนี่ยเขาบอกเนี่ยมึงไปบิดเขามาเนี่ย ไหนวะมึงไปบอกมึงไปบอกมึงไปดูดิไหนไอ้โจอยู่ไหนวะมึงไปบิดเขาเหรอมึงไปบิดเขามาเหรอฮะไอ้สัตว์ บิดเป็นเสี่ยวเลย
บิดนะผมไม่บิด
ไอ้เหี้ยค่าฟีดอ่ะเขาบอกเขาจ้างมึงทำเพลงอ่ะหกหมื่นอ่ะเขาโอนไปให้มึงอ่ะมึงบิดเลยเหรอ
อันนี้มาเท่าไหร่ครับพี่
มี
ให้สัตว์
ผมไม่บิดนะเฮีย
ค่าให้กับฝูง
ผมรีบบิดบิดจาน
เอาอย่างงี้นะ
ไอ้เหี้ยอยู่กับคนไหนก็มีปัญหาไม่ทั่วแล้วมึงไอ้เหี้ยไปบำบัดดิปะ ไปตีดิ
จานจานหมัดสดหมัดสดกับผมใช่ไหมจาน
มาดิมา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 ไอ้สัตว์มา มาดิมานี่ดิไอ้สัตว์มานี่ดิมานี่ดิ เฮ้ย มานี่มานี่มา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  ไม่สวนนะมึงไม่สวนนะ
ไม่ส่วนอะไรจาน จาน จาน
นี่บาคาร์ฟเดี๋ย มึงไม่สวนนะมึงไม่สวนนะฮะ
พี่เจสู้พี่พี่เจสอนหน่อยพี่พี่เจ พี่เจพี่ โอ้พี่เจ
กางเกงผมจะหลุด
มึงไม่สวนนะมึงไม่สวนนะกูถามไอ้สัตว์
พี่เจลั่นหน่อยพี่พี่เจลั่นเก้าหน่อย
เป็นเฮียอะไรกับเบนนักนะเป็นเฮียอะไรกับเบนให้สัตว์ฮะฮะ
โอ้
ไอ้สัตว์เอ้ยเอามันไปบำบัดดิไอ้เฮียเอาคนบ้าเข้าโรงพยาบาลแป๊บนึงเฮียแม่งหลุด
เฮียครับเฮียเฮียครับเพลงนี้พอไหมเฮีย
ไหนเพลงไหน
โหแล้วดูเพลง
เพราะเพราะเพราะอะไรอ่ะ
เอาโอ้โหยเอาเอา
<laughs>
มึงอ้าวอะไรมึงอ้าวอะไรมึงเอามันไปบำบัดให้กูดิ
เฮ้ย เอ้ยใจเย็นพี่ใจเย็นพี่
เอามันมาบำบัดให้กูดิ
เฮียเฮียระวังเขาดิสเฮียนะ
เดี๋ยวรออยู่
จริงเฮีย
กูอยากรู้ว่าเพลงนี้มันคือยังไง
เฮียเฮียดิสกลับไหมเนี่ย
เฮียทำดิสกลับหน่อยได้ไหมอ่ะอยากเห็นเฮียดิสกลับอ่ะ
ดิส Discord
ดิสกลับ
Discord อะทำเป็นอยู่
ดิสกลับได้ไหน
เฮียเดี๋ยวเฮียทำเพลงดิสกลับไหมเนี่ย
ขอเอ้ย
ทำครับทำครับ
นี่อ่ะ
ผมผมรอแล้วพี่ผมรอเลยไลฟ์แรกอะพี่
ผมรอฟังเรื่อง
ได้ได้มามาฟังใน Discord ได้นะ
ได้เลยพี่
รู้ไหม
ดิสไหนอ่ะ
ได้ได้รอฟังนะ
ว่าเธอเอ้ยยืมรถก่อนนะไม่ได้ขโมยนะยืมนะ ยืมยืมกันนะ
พี่อยากเขาไปไหนเนี่ย
จะเป็นบำบัด
เอาผมไปบำบัดด้วยได้ไหม
เอามามึงก็ขึ้นมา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  ดามมาขึ้นมา <coughs> โอ้แม่งตอมอหนีเลยเฮีย ตอมอหนีแล้วส่งพี่กันไปส่งพี่กันหนึ่งแล้วก็เอารถไปนี่ เขาดูจะดู โอ เอ็ม อี ไหมหรือว่าจะดู FiveM ต่อเลือกก่อนเมนเร็ว เรื่องเอาสักไงเอาสักที่เธอเอา สักทาง
โทษทีที่พวกกูเดินกันแรงและพวกมึงโดนกูแซงก่อนจะโชว์ทีที่มากลางหลังผู้คนทำให้มึงระแวงอย่าพลาดท่าไปโดนแทงมึงหรือเปล่าแกมึงคือความหวังจมอยู่ในปากอยู่ในซากกูไม่ขุดมึงขึ้นมาเพราะทุกคนมันต้องตามความฝันออสตาจะทำให้พวกมึงเกิดถ้ามึงพร้อมจะเปิดกูก็ไม่กลับหลังหันในเชี่ย
ชนพวกกูพุ่งกันไปสุดแรงเกิดเป้าหมายอยู่สูงพวกกูพร้อมจะคว้าให้มึงเข้ามาปะทะรับแรงระเบิดออซาลีนาพวกกูลอยเฉียดฟ้าท้อง